สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของการฝึกสร้างเสริมประสบการณ์ของหนูค่ะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันแรกนะคะ ผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลวังไทร แนะนำสถานที่และห้องต่างๆ การเปิดทำการ และช่วงบ่ายนะคะ เป็นการศึกษาการทำแผลของคนไข้ค่ะ เข้าสู่วันที่สองของการฝึกแล้วนะคะ โดยทุกๆวันของวันอังคารนะคะ จะเป็นวันที่หมอนัดค่ะ วันนี้นะคะเป็นการนัดฉีดวัคซีนเด็กค่ะ ช่วงเช้านะคะก็ได้จัดสถานที่หาข้อมูลที่อยู่อาศัย วัดรอบหัวชั่งน้ำหนัก และศึกษาวิธีการฉีดวัคซีนค่ะ การฝึกเสริมสร้างประสบการณ์วันที่สาม วันนี้ได้บรรจุยาใส่ซองและแปะฉลากยากับพี่ๆอสมค่ะ ซึ่งช่วงบ่ายนะคะจะเป็นการศึกษาการจัดไหมของคนไข้ค่ะ วันที่สี่ของการฝึกประสบการณ์ ช่วงเช้านะคะก็จะมีคนในหมู่บ้านมาคืนเตียงของผู้ป่วยค่ะ ตอนบ่ายนะคะก็มีพี่ๆค่ะ สอนการตรวจคัดกรอง เอ ดี แอล ผู้สูงอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาสู่เข้าวันที่ห้าครึ่งทางของการฝึก วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคอ้วน จำนวนทั้งหมด สิบ คนค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมคลิปวิดีโอกันค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนวิธีการนะคะ เช่นต้มนึ่งย่างค่ะ พฤติกรรมการออกกำลังกายนะคะ ควรออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ สามารถเดินรอบบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ไปปลูกผักไปทำอะไรต่างๆได้ค่ะ ขอยกตัวอย่างคนหนึ่งในการวัดค่า บี เอ็ม ไอ ให้หนูหน่อยนะคะ แปดใช่ไหมคะ ส่วนสูงเท่าไหร่คะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีค่า บี เอ็ม ไอ ขึ้นมานะคะ สี่สิบสามจุดห้าหก ก็
ต่อมานะคะก็จะช่วยวัดความดัน จัดเรียงคิว แล้วก็วัดส่วนสูงค่ะ โดยช่วงบ่ายนะคะจะเป็นการลงชุมชน ลงกับพี่หมอแล้วก็ทีมค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่ได้ลงชุมชน แล้วก็เป็นวันที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลย เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆเลยค่ะ เข้าสู่วันที่หกนะคะ ตั้งแต่เช้าจนบ่ายค่ะ คีย์ตรวจคัดกรอง เอ ดี แอล ผู้สูงอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เข้าสู่วันที่เจ็ดของการฝึกค่ะ ช่วงเช้าจะเป็นการคีย์ตรวจคัดกรอง เอ ดี แอล ผู้สูงอายุ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงบ่ายจะเป็นศึกษาวิธีการทำแผล การฝึกเตรียมยา เป็นการทำครั้งแรกที่รู้สึกตื่นเต้นและมือสั่นมากเลยค่ะ วันนี้วันที่แปดค่ะ เป็นวันที่สนุกมากๆ ได้ทำหลายอย่างช่วงเช้านะคะ ได้ไปลงชุมชนกับพี่อสม ไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ลุงลุงป้าป้าต้อนรับดีมากเลยค่ะ มีขนมให้ชิมด้วย ช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะมาศึกษาการล้างแผลของพี่ที่ทำหมันมาค่ะ เข้าสู่วันที่เก้าของการฝึกแล้วนะคะ ช่วงเช้าและบ่ายนะคะ จะช่วยขนยาเข้าไปเก็บที่คลัง จัดยาเข้าคลังตามประเภทของยาค่ะ วันที่สิบ วันสุดท้ายของการฝึกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หมอนัดอีกเช่นเคยนะคะ ได้ซักประวัติวัดความดันวัดส่วนสูงค่ะ แต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกๆวันค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการฝึกสิบวัน หนูต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังไทรและพี่ๆทุกคนในรพสตรวมถึงพี่ๆอสมทุกคนด้วยค่ะ ที่คอยสอนและให้คำแนะนำค่ะ มีทั้งงานที่ได้เพิ่งเรียนรู้และเคยทำเป็นครั้งแรกค่ะ หนูจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ประโยชน์กับตัวหนูและคนไข้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ